สวัสดีจ้า สาวภูปอสวัสดีทุกท่านจ้า วันนี้เด้อจ้า ก็เป็นวันที่ 28 ตุลาคม พ.ศ. 2567 จ้า วันนี้เด้อจ้า ก็มาพบกันกับสาวภูปออีกเช่นเคยจ้า วันนี้เด้อจ้า สาวภูปอก็มีแนวทางเลขให้โชค หรือว่าแนวทางเสี่ยงดวง หรือแนวทางลอตเตอรี่มาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยจ้า วันนี้สาวภูปอก็ได้แนวทางมาใหม่ล่าสุดจากท่านผู้ใหญ่ใจดีเด้อจ้า นั่นก็คือ เลขแมวนำโชค ท่านว่าแม่นคักจ้า ท่านก็ให้มาแล้วทั้งสามโตและก็สองโต เลขแมวนำโชค งวดนี้ ท่านให้มาจะเป็นตัวใดบ้าง มาชมกันเลยจ้า สามโตนั่นก็คือ 770 ส่วนสองโตนั่นก็คือ 58 นี่ก็คือแนวทางเลขแมวนำโชคงวดนี้ สามโตนั่นก็คือ 770 เลขสามโต 770 ส่วนเลขสองโตนั่นก็คือ 58 นี่ก็คือแนวทางใหม่ล่าสุดที่สาวภูปอได้นำมาให้ทุกท่านชมจ้า สำหรับงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2567 ที่จะถึงนี้เลยจ้า หรือว่าวันที่ 1 ที่จะถึงนี้เลยจ้า สำหรับคลิปนี้เด้อจ้า ก็เป็นแนวทางการวิเคราะห์เลข เพื่อความชอบส่วนบุคคลเท่านั้นจ้า บ่สนับสนุนให้เล่นการพนัน แต่หากท่านใดชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกับช่องสาวภูปอเด้อจ้า สาวภูปอ สวัสดีค่ะ